ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดยสบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
น้องพี่ขอหอมเออไม่ไม่ใช่อย่าเข้าใจผิดขอหอมแป้งหน่อยเพราะว่ามันหอมไหมเพราะว่าพี่เนี่ยจะสั่งเอ่อเทียร่าป๊อปคันที่โลออนอ่ะ เอาอย่างละหนึ่งนะ
พี่ลุงนิง
จะจะอ่ะ
สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีเอ้ย
เอ้ยพี่ วันนี้ว่างเปล่าไปดื่มกันหน่อย
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวเมียด่า
เฮ้ยพี่จะไปกลัวมันทำไม ไปกับผมเลยนะผมมีวิธี
เฮ้ยมีวิธีอะไร
ถีบเมียแค่นี้ รักเราแน่นอน
จะบ้าเลยถีบเมียเมียจะรักเราได้ไงวะ
เอานี่พี่ฟังผมนะเดี๋ยวเราไปดื่มกันใช่ไหม
เออ เออ
เราไปดื่มกันเสร็จปุ๊บพอได้ที่ปั๊บพี่กลับถึงบ้านปุ๊บพี่ไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
อืม อ้าว
พี่ขึ้นเตียงนอนเลย
นอนชุดนี้เลย
นอนชุดนั้นเลยพอนอนเสร็จปั๊บพอได้ยินเสียงเมียพี่เดินเข้ามาเขาต้องด่าพี่แน่ๆพี่ก็ทำท่าจะถอดกางเกงจะถอดไม่ได้ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้เดี๋ยวเมียพี่ต้องมาช่วยถอด
ยังไง แน่นอน เออ
พอเมียพี่ช่วยถอดปั๊บพี่ถีบปัง พี่พูดเลย
ว่า
อย่ามาอยู่ใกล้กูกูรักเมียกูคนเดียวแค่นี้แหละตื่นเช้ามากับข้าวขาวหวานพร้อม
เฮ้ยเคยทำแล้วแบบนี้
เป็นยังไงพี่
เมียกูถีบสวนกลับวันนี้เลยเปลี่ยนวิธีต้องมาซื้อเนี่ยเทียร่าป๊อปคันที่โลออนไปฝากเขาแทน
โอ้โหเจ๋งมาก
ข้าเจ๋งเหรอ
เทียร่าป๊อปคันที่เจ๋งมาก
ว้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าเลยเปลี่ยนวิธีต้องมาซื้อเทียร่าไปเอาใจเขา
นี่พี่สุดยอด
กะว่าไม่ได้ซื้อเทียร่าอย่างเดียวซื้อเจ้าของด้วย เพื่อจะโดนถีบอีก